สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Off 10 วันนี้นะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับ วันนี้นะครับมีดราม่าอีกแล้วครับ ดราม่าภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ บอสโจยมนิลเดือด สูญเงิน 2 ล้าน ลั่น ไม่ใช่คอนเทนต์ ล่าสุดนะครับ ทางบอสโจยมนิลแห่งวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย ได้ออกมาโพสต์นะครับว่า ผมไม่ตลกและผมไม่ขำด้วย กับคนที่ว่าปั่นสร้างคอนเทนต์ แฮชแท็กคายอ้อ วันบวงสรวงเนี่ย ผมหมดไป 500,000 กว่า และผู้กำกับเนี่ยเบิกไปแล้ว 2.1 ล้าน แต่ยังไม่เห็นบท แต่บทยังไม่เสร็จ ทั้งที่คุยกันก่อนถ่ายนะครับว่าบทจะต้องเสร็จก่อนถ่าย และเริ่มถ่ายไปไม่กี่ครั้งเอง จนพวกเราได้ทักถามงาน และทักไปยังไงก็ไม่ตอบนะครับ จนต้องให้ทางทนายเนี่ยตามให้ พอตอบกลับมานะครับ จะขอถอนตัวจากหนังเรื่องนี้ อ้าว แบบนี้ก็ได้เหรอ ผมเพิ่งเคยเจอ ผมและเพื่อนผู้สร้างทั้งอึ้งและงง โดยต้นเรื่องนะครับ ถูกเปิดเผยออกมาจากเพจหมูหยองเรซินแดกดังนี้ครับ แฮชแท็กหนังเรื่องคายอ้อ เพื่อนผมหนุ่มโจ ตั้งใจสร้างมากเพื่อที่จะสื่อสารอะไรหลาย ๆ อย่าง เกี่ยวกับสิ่งลี้ลับ เนื้อเรื่องของหนัง อยากให้ออกมาดีที่สุด เพื่อที่ FC ที่เหมาโรงกันไว้ เพื่อที่จะเข้าไปชมหนังเรื่องนี้ จะได้รับชมแบบเต็มอรรถรสของหนังเรื่องนี้ แต่คุณดันทิ้งโปรเจกต์ที่จะทำให้ตัวคุณมีบทบาทในหนังเรื่องนี้ ผมว่าคุณคิดผิดนะ ผู้กำกับ ส่วนผมและเสี่ยเล่ เต็นท์มังกร เป็นผู้ร่วมสร้างกับผม แล้วคุณมาทิ้งพวกผมกลางคัน ผมว่ามันก็ไม่ใช่นะครับ กลับไปคิดไตร่ตรองให้มันดีๆนะครับ ไม่งั้น พวกหนุ่มโจ เล่เต็นท์มังกร หมูหยองและทนายเอ ผมบอกเลยเรื่องนี้ยาวครับ พวกผมไม่ได้ผิดอะไร จ่ายเงินตามกำหนดทุกๆอย่าง ผมไม่รู้ว่าคุณติดปัญหาอะไรจากไหนมา แต่คุณได้เซ็นสัญญากับพวกผมแล้วเป็นลายลักษณ์อักษร แล้วพวกผมก็มีทีมทนายอยู่ในการประชุมกับหนังเรื่องนี้ทั้งหมด มีทั้งคลิป มีเสียง และทั้งการถ่ายภาพนิ่ง คุณผู้กำกับต้องมาคุยกับพวกผมให้มันกระจ่างนะครับ พวกผมคือผู้ว่าจ้าง หวังว่าคุณคงเข้าใจนะครับ แฮชแท็กถ้าไม่คุยก็ตามนั้นครับ วงเล็บผู้กำกับ แล้วอย่าหาว่าพวกผมใจดำนะครับ พวกผมทำตามระเบียบในการเซ็นสัญญาทุกๆอย่างแล้ว มีหลักฐานทุกอย่าง ก่อนที่เราจะเซ็นสัญญากันในการถ่ายทำหนังเรื่องนี้ แฮชแท็กคายอ้อ หลังจากโพสต์นี้ฝากเพื่อนทนายเอนำเด้อเพื่อน ทำเอกสารให้มันเรียบร้อย แล้วเอาเข้าสู่ขบวนการยุติธรรม พวกเราไม่ผิด เพราะพวกเราจ่ายเงินตามงวดๆที่ทางผู้กำกับได้แจ้งมา แต่อยู่ๆผู้กำกับเทงาน พวกเราทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องอ่ะ พวกเราก็ต้องสมควรฟ้องร้องถูกต้องไหมครับ เพราะเอกสารในการเซ็นสัญญามีครบทุกอย่าง แล้วอย่ามาว่าพวกผมทีหลังแล้วกันนะครับ ผมบอกเลยว่าพวกผมนี่แหละคือของแท้ คุณอาจจะผ่านอะไรมาหลาย ๆ อย่าง ที่คุณอาจจะไม่คิดหรือคำนึงถึง แต่คุณเจอของแท้แล้วล่ะครับ หนุ่มโจ หมูหยอง เสี่ยเล่ เสี่ยนนท์ และทนายเอ ตั้งมือรับพวกผมไว้ให้ดีนะครับ ผมบอกเลยถึงกับล้มละลายกันเลยทีเดียวแหละ วงเล็บผู้กำกับ ผมบอกเลยว่าคุณพลาด และพี่หมูหยองนะครับ ก็ได้โพสต์แฉครับว่าผู้กำกับเนี่ยเบิกเงินไปแล้ว 2.1 ล้านบาท ดังนี้ครับ ผู้กำกับเบิกเงินไป 2,100,000 บทยังไม่มี บทยังไม่เสร็จ บทพวกผมยังไม่เห็น ถามไปยังไงก็ไม่ตอบ เลื่อนแล้วเลื่อนอีก ถามก็ไม่ตอบ คุยกันอยู่ในกลุ่มก็ไม่อ่าน พอให้ทนายทักไปถามว่าบทหนังไปถึงไหนแล้ว ผู้กำกับตอบกลับมาว่า ผมขอถอนตัว อ้าวเฮ้ย แบบนี้ก็ได้บ้อ แล้วเงินที่พวกกูจ่ายไปล่ะ ทั้งนี้นะครับ ทางบอสโจยมนิลแห่งวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย ก็ได้โพสต์เปิดใจนะครับว่าผมเนี่ยอยากให้พี่ต้องเตและทีมงานมาช่วยผมเด้ ผมคือเหลือใจแท้นอ #คายอ้อ ผมก็ขอเป็นกำลังใจนะครับ ให้ทางบอสโจยมนิลเนี่ยให้สร้างภาพยนตร์เรื่องคายอ้อให้สำเร็จนะครับ ให้ปังๆหมานๆร้อยล้านพันล้าน คิดเห็นประการใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณครับ